สวัสดีครับร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์นะครับ วันนี้นำเสนอเวฟร้อยสิบ i สตาร์ทมือทั้งคู่เลยนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวสตาร์ทมือทั้งคู่เลย สวยๆเดิม ตัวนี้ลงแค่ล้ออย่างเดียวนะ ตัวเครื่องเดิม เดี๋ยวดูสภาพภายนอกนะครับ คันนี้เป็นท่อลอดครับ ตัวนั้นท่อตรง คันนี้ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท คันนั้นสตาร์ทมือเหมือนกันเป็นท่อตรง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูนะครับ เครื่องนิ่มๆทั้งคู่เลย สวยๆพร้อมใช้งานครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ราคานี้ รวมโอนทะเบียนพรบต่อให้ครบนะครับ รถพร้อมใช้งานรับประกันตัวเครื่อง สองเดือนนะครับ สองหกเก้า สองเจ็ดเก้า ราคารวมโอนสนใจยังไงโทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม แวะมาดูรถทดลองขับได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ